และนี่ค่ะก็คืออาหารจีนที่วัตถุดิบดีแล้วก็ราคาดีในสุขุมวิทนะคะทุกคนคะคือร้าน
จินมันโหล
เขาบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่ที่เยาวราช แล้วก็ได้ย้ายไปเปิดที่แม่สอดรอบหนึ่ง ตอนนี้กลับมาอยู่แถวโซนสุขุมวิทตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
กินกินเข้าไปแล้ว after taste อะมันยังอยู่ในปากอะอบอวน
เพราะว่าน้องดีสอนไว้ที่กวางโจวแล้วค่ะว่าอาหารกวางตุ้งต้องกุ้งเด้งเท่านั้นก็เด้งจริงตัวนี้คือเด้ง
เอาลิ้นดันเพดานแล้วเนื้อปลาค่อยๆแตกตัวออก แล้วก็น้ำซอสหอมอบอวนในปากกลิ่นน้ำมันกลิ่นน้ำซอสกลิ่นขิงกลิ่นต้นหอมแล้วก็รสของปลาหวานๆนะ
เนื้อเขาอาจจะแน่นคือเห็นเลยจากหน้าตาคือเนื้อมันแน่น
เค็มหน่อยๆแล้วก็หอมมากๆถูกต้องมากซุปที่ถูกกระเพาะปลาที่ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกค่ะและนี่คือคุณทศพลค่ะ
สวัสดีครับ
คนดีคนเดิมแล้วพอเจอหน้าคุณทศใช่ไหมก็จะนึกถึงอาหารอย่างหนึ่งตลอดเวลานั่นคืออาหารจีนซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันน่ะนะคะปกติบิ๊มมาแถวสุขุมวิทบ่อยก็ชอบหาอาหารจีนอะแล้วปรากฏว่าแบบยังในในหัวไม่ค่อยมีสต็อกร้านอาหารจีนก็เลยถามนางว่าร้านไหนที่แถวสุขุมวิทที่เป็นอาหารจีนที่ราคาโอเคและอร่อยมีแนะนำบ้างไหมคะคุณทศก็แนะนำร้านนี้ค่ะคือร้าน
คนเดิมฮะ อืม จินมันโหล
เขาบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่ที่เยาวราช แล้วก็ได้ย้ายไปเปิดที่แม่สอดรอบหนึ่ง ตอนนี้กลับมาอยู่แถวโซนสุขุมวิทตั้งแต่ปีหกหนึ่ง ซึ่งมิ้มอ่ะไม่เคยกินเลย แล้วคุณโทก็บอกว่าเฮ้ยร้านนี้แบบอร่อยและราคาดี อยากให้ได้มาลอง
Hidden Gem
ใช่ไหม Hidden Gem ไหม
Hidden Gem ของผมเอง
เขาก็เลยพาดิฉันมาลองวันนี้ค่ะ และนี่ค่ะ คือจินหมานโหลค่ะทุกคนคะ ไปค่ะเข้าไปซิมเบิง เพราะว่าเขาบอกว่าเป็ดอร่อยและเพราะเป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งเนาะ กุ้งก็เลยจะเด้ง
กะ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 กุ้งเด้งกุ้งเด้งกุ้งเด้งกะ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 กุ้งเด้งกุ้งเด้งกุ้งเด้งเม้นหลายคลิปแล้วทำไมไม่ร้องเพลงกุ้งเด้งกะกะกุ้งเด้งวันนี้ร้องเลย
ใช่เดี๋ยวจะพาฉันไปกินกุ้งเด้งไปเข้าไปในร้านค่ะทุกคนค่ะ let's go ถือให้ชิง
เป็นอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงครับ มันเป็นอาหารสไตล์ที่เมื่อก่อนทางฮ่องกงนี่เขา นิยมกันมาก เป็นคล้ายๆอาหารกวางตุ้งผสมกับแต้จิ๋วฮะปัจจุบันนี้มันก็แยกกันไม่ค่อยออกว่ามันจะเป็นอาหารแต้จิ๋วหรือเป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งเนี่ยแต่ว่ามันพื้นฐานนะฮะมันก็มาจากใกล้เคียงกัน ยกเว้นว่าเป็นอาหารทางเสฉวนแค่นั้นเองที่มันจะมีสไตล์ที่เผ็ดแล้วก็มันแค่นั้นเองครับ
ทุกคนในเมนูเขาคือเยอะแยะมากมายหลากหลาย แล้วก็เลือกกันไม่ถูกก็เลยสั่งมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือสำเนียกแล้วว่าสั่งไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าอย่างแรกที่มาคือผัดผักค่ะ
อันนี้เป็นคะน้าทิโป้ฮะก็คือคะน้านี่เขาจะใช้คะน้าฮ่องกงมาซอยเล็กๆทิโป้มันก็คือปลาตาเดี่ยวแห้งเอามาผัดเพื่อให้มันมีกลิ่นที่มันหอมขึ้นก็คือจริงๆไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนต้นทางของคะน้าปลาเค็มคือเวลาเวลาเราไปกินร้านข้าวต้มอย่างเงี้ยเขาอาจจะหาทิโป้นะเขาใช้ปลาอินทรีเค็มแทนอะไรเงี้ยก็เป็นการแบบ develop
ซึ่งที่เนี่ยเขาบอกว่าใช้ตัวของทิปโป้เป็นฮ่องกง ฉะนั้นเวลามาวางกลิ่นเขาหอมจริงๆทุกคนกลิ่นแบบโอ้กลิ่นเตะจมูกก็เลยเออหอมจริงขอซิมเบิงแต่เขาให้ทิปโป้เยอะมากอยู่นะเนี่ยดูดิทุกคน ให้ปลาเยอะมากมีหน้าตอนลงคือหอมมากชิมแล้วนะคะ อืมเขาเหมือนคะน้าไปลวกก่อนผัดเหรอมีความแบบ
ใช่
ความเหมือนฉ่ำในตัวน้ำคะน้าเยอะมากๆแล้วก็ที่ป้มไม่เค็มจริงแต่หอมมากๆรสชาติผัดมาเป็นเค็มอ่อนๆเฉยๆเลยแล้วก็ผักกรอบอร่อย
ใช่ คือไม่ต้องกินข้าวก็ได้เพราะมันไม่เค็ม
กินเล่นเหรอ
ใช่
เป็ดกีตาร์มันก็เป็น เป็ดเชอรี่นะครับเรามีการใช้รสชาติในการที่เราจะต้องมาทาตัวท้องมันแล้วก็นำมาขึงรูปร่างมันก็เหมือนกับพิณจีนนะฮะที่ทำไมเรียกว่ากีตาร์เพราะว่าทรงมันพิณจีนกับกีตาร์มันก็ใกล้เคียงกันรสชาติมันก็จะเป็นออกเค็มมีความมันความกรอบของหนัง
ทุกคนมันมาแล้วมันมาสองส่วนส่วนหนึ่งหนังเยอะส่วนหนึ่งเนื้อเยอะขอลองส่วนที่ หนังเยอะก่อนได้ไหมชิง พี่บี้เขาบอกว่าเป็ดมีรสชาติมีรสชาติจริงมันเค็มอยู่แล้วในเนื้อเป็ดทุกคน
หอมหอมมันใต้หนังอะเขาย่างแห้งนะแต่ไม่ไม่กระด้าง
ชิ้นชิ้นพิมพ์คือเนื้อแห้งเลยแต่เดี๋ยวขอชิมเนื้อของคุณทศสิ คือเนื้อเขาจะเป็นสไตล์แบบย่างมาแห้งนิดนึงให้มัน firm firm เด้งๆแล้วก็หนังกรอบจริงค่ะแล้วก็เขาอ่ะพี่บอกรสชาติมันซึมไปถึงเนื้อจริงๆอันนี้พูดจริงว่าเนื้อมันมีความเค็มอมหวานน้อยๆอยู่อ่ะจิ้มกับซอสก็จะเพิ่มหวานเค็มอ่อนๆ
รู้สึกว่าซอสเขาหอมมากหวานบางอืม หอมหวาน
มากับผักดองซิมเบิงผักดองสิ ชิม ผักดองกรอบหวานๆมี feeling สไตล์โบราณที่เคยกินตอนเด็กๆแต่ตอนนี้หนูขอกินตัว top ได้ไหม
ตัวเปาะเปี๊ยะเนี่ยมันเป็นแผ่นที่มาจากทางฮ่องกงแผ่นมันจะบางมันต้องนำเข้ามาอย่างเดียวตัวกุ้งอ่ะมันก็จะทานหาทานที่ไหนก็ได้เพราะว่าตัวตัวทอดมันกุ้งเนี่ยมันมีทั่วไปแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแผ่นมันที่เราจะมาทำแล้วก็รสชาติแค่นั้นเองครับ
ซึ่งพี่ก็บอกว่าจริงๆอะตัวกุ้งอะมันจะมีมันสี่เมนูมีทอดมันมีแฮกึ้นมีปอเปี๊ยะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือปาท่องโก๋ยัดไส้กุ้งทั้งสี่ตัวเนี้ยใช้ไส้กุ้งแบบเดียวกันขึ้นอยู่กับคุณอยากได้แป้งแบบไหนซึ่งใจจริงๆอยากลองปาท่องโก๋แต่ว่าตัวปอเปี๊ยะเขาอะก็น่ากินเพราะว่าไม่มีที่อื่นมีเขาใช้แป้งนำเข้าจากฮ่องกงมาห่อเลยแล้วในรีวิวก็คือหลายคนบอกข้างในเป็นกุ้งแบบต่อนๆเด้งๆอะค่ะเพราะว่าเป็นสไตล์กวางตุ้งกุ้งมาจัดเด้งใช่ไหมหนูก็เลยแบบต้องลองอะต้องลอง ชิ่งเนี่ยค่ะให้ดูแป้ง
รสแบบกุ้งฮ่องกงอ่ะกุ้งพริกไทยกุ้งแตะแล้วกุ้งแบบกุ้งหอมๆอ่ะมันก็ปรุงรสเค็มนิดๆแล้วแป้งนี่ก็คือเข้าไปแล้วก็ละลายหายปุ๊บไปเลย
แป้งเขามีความโปร่งจนคล้ายๆตัวเมี่ยงแต่ว่าไม่เหมือนกัน texture ความกรอบเปราะบางไม่เหมือนกันอะอยากให้ได้มาลองอันนี้มันนวลๆแป้งๆกว่าหน่อยแต่กุ้งข้างในก็คือสับหยาบนิดนึงแล้วเด้งอร่อยเค็มมันอ่อนสิ่งนี้ดีมาก
กินกินเข้าไปแล้ว after taste อะมันยังอยู่ในปากอะอบอวนอะนี่ยังไม่ได้จิ้มบ๊วยเจี่ยเลยนะ
เขามาเค็มหน่อยๆกินกับบ๊วยเจี๋ยก็ได้ค่ะหรือกินเล่นๆก็ได้เหมือนกัน
อะไรก็ตามที่เป็นกุ้งของร้านนี้อร่อยหมดเพราะว่าคนเพราะว่าคนกวางตุ้งก็ทำกุ้งเก่งอะทำให้มันเด้งอะอีกตัวที่ผมชอบแต่ไม่ได้สั่งใครมาลองสั่งได้ เต้าหู้นึ่งกุ้งอันนี้อร่อยมากราดซอสมาแล้วก็กุ้งอย่างนี้เลยเด้งๆ
เพราะว่าน้องดีสอนไว้ที่กวางโจวแล้วค่ะว่าอาหารกวางตุ้งต้องกุ้งเด้งเท่านั้นก็เด้งจริงตัวนี้คือเด้งอร่อย ติ๊กผ่านค่ะ
ในขณะที่พี่บิมกับคุณทศถ่ายใช่ปะหมายถึงถ่ายตัวอื่น ฉันก็เล็มเป็ดไปเรื่อยเลยอะส่วนหนึ่งก็คือที่หายไปก็คือฉันเอง ฉันชอบเป็ดมากหมายถึงพื้นฐานฉันชอบเป็ดอยู่แล้ว แล้วก็เป็ดเจ้าเนี้ยคือเนื้อเขาอะจะแน่นคือเห็นเลยจากหน้าตาคือเนื้อมันแน่น ก็คิดว่าตอนแรกก็คือว่ามันคงไม่ใช่สไตล์เนื้อเป็ดที่เราชอบ แต่คือที่ดีที่สุดคือหนังกลิ่นหนังมันแบบหอมกรุ่นมากๆ คือกลืนลงไปแล้วกลิ่นหนังมันก็ยังตลบอบอวนอยู่ในปากแล้วคือความหนังกรอบมันคือกรอบจริงๆกรอบแบบแกรกแกรกแกรกอย่างเงี้ยอร่อยมาก
เป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเป็นปลาบู่ปลากระพงปลาหิมะแล้วก็เป็นปลาทะเลแต่อยากแนะนำให้ลูกค้าทานส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาบู่เพราะว่าปลาบู่เนี่ยมันปลาที่หาทานยากเป็นเป็นปลาธรรมชาติปลาเลี้ยงนี่น้อยมากครับจะไม่อร่อยเนื้อมันจะนุ่มลื่นครับผม
ขอชิมหน่อยสิเพราะหนูชอบเมนูปลาบู่นึ่งมากแล้วหากินยากอ่ะเดี๋ยวนี้ตามร้านในห้างไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ ชิม ปลานึ่งพอดีมาก
อืม
น้ำราดกลิ่นซีอิ๊วชัดหอมแล้วก็เค็มกำลังดีอ่ะกินกับเนื้อปลาคือพอดีมากกินกับข้าวก็จะดีค่ะแล้วพอปลาที่สุกพอดีเนาะเนื้อมันเป็นริมแบบชัดอร่อยเนื้อปลาบู่อร่อยอ่ะชอบปลาบู่
เอาลิ้นดันเพดานแล้วเนื้อปลาค่อยๆแตกตัวออก แล้วก็น้ำซอสหอมอบอวลในปากกลิ่นน้ำมันกลิ่นน้ำซอสกลิ่นขิงกลิ่นต้นหอมแล้วก็รสของปลาหวานๆนะ ดีมาก
ฉะนั้นใครที่ชอบสายปลานึ่งนะคะถ้าเกิดไปร้านอาหารกวางตุ้งก็อย่าลืมสั่งเมนูนึ่งซีอิ๊วนะคะจะได้รู้ว่าแบบเออเขากวางตุ้งเขาทำอร่อยจริงๆนะนึ่งซีอิ๊วเนี่ย
กระเพาะปลาสดนี่มันจะเป็นมาจากเป็นกระเพาะปลาที่เป็นตัวใหญ่นะครับแล้วก็เราเอามาตากแห้งแล้วก็มาเก็บไว้เวลาเรามาปรุงเราจะต้องมาต้มแช่มันเพื่อให้มันขยายตัวขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นซุปโดยปัจจุบันเนี่ยบางคนก็นิยมทานสดเลยแต่บางคนบอกกลัวคาว แต่ถ้าแห้งแล้วเนี่ยมาทำขึ้นมามันจะไม่คาว
ชอบกระเพาะปลาสดมากแต่รู้สึกว่าหาร้านที่ทำอร่อยค่อนข้างยากก็เลยอยากลองร้านนี้ค่ะชิมนะ น้ำมาใสๆเลย
อืม
เฮ้ยทุกคนซุปเขาหอมมากอ่ะเอา
อืม ไม่มีอะไรเลยเห็ดหอมกระเพาะปลาแล้วก็พวกแบบของทะของแห้งพวกกังป่วยพวกเนี้ยนะกลมๆกวางตุ้งมาก
อืม ไม่แต่กลิ่นเขาหอมมากเลยนะกลิ่นกลมๆที่คุณพูดนั่นแหละกลิ่นทะเลอ่ะชอบมากชอบกลิ่นเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าร้านไหนมีกลิ่นนี้จะแบบสัตว์เอ้ย <laughs> จะขาสั่นตอนนี้ก็คือแบบตายละตายละตายละถูกใจจังเลยค่ะชอบกลิ่นนี้มากเว้ยอันนี้ดีมากทำซุปที่ถูกต้องขอชิมตัวกระเพาะปลาสดหน่อยให้ดูกระเพาะปลาสดนะ อืม
ไม่อยากกลืนเลยรู้สึกดีมากมันอยู่ในปากผมอาจจะแบบแปลกนะผมไม่ชอบกินของกรอบผมชอบกินอะไรให้มัน นุ่มๆเด้งๆอยู่ในปากอะ
ชอบมากทุกคนใครเป็นสายกระเพาะปลาสด และก็ชอบกินซุปที่มันแบบมีรสชาตินิดหนึ่งแนะนำอันนี้คือแบบเค็มหน่อยๆ แล้วก็หอมมากๆ ถูกต้องมาก ซุปที่ถูกกระเพาะปลาที่ถูกต้องค่ะ ทุกคนแต่ขอ disclaimer ก่อนว่ากระเพาะปลาสดไม่ใช่กระเพาะปลาสดๆนะมันคืออะไรคะ
ถุงลมถุงเป็นเป็นถุงลมที่แบบมันคืออันเดียวกับกระเพาะปลาแห้งทีเนี้ยเวลาเราไปร้านข้าวต้มบางทีเราจะงงเพราะบางร้านขายทั้งกระเพาะจริงทั้งกระเพาะตัวนี้ก็ลองสอบถามเขาดีๆว่าแบบคุณอยากได้อะไรแล้วก็เขามีอะไร
จำได้ว่าแถวข้าวต้มปลาสะพานเหลืองมีสิ่งนี้ แต่ว่านั่นแหละน้องจะย้ายออกจากบรรทัดทองนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราติดตามว่าน้องจะย้ายไปไหนค่ะ
กุ้งผัดซอสเห็ดหอมเนี่ยเราใช้เห็ดหอมสดมาทำเป็นซอสขึ้นมา ออกจะเป็นคล้ายๆกับสไตล์ของเสฉวนนิดนึง แต่ว่าเราดัดแปลงเพื่อไม่ให้มันมัน และรสชาติมันก็จะกลมกล่อมมีเผ็ดนิดๆ
มาค่ะ แอบเห็นว่ากุ้งเขาตัวใหญ่มาก แบบมากทุกคน กินแล้วนะ
เป็นกุ้งที่แบบยังมีความเป็นกุ้งอ่ะเขาไม่ได้เด้งไปเลยแบบเวลาเขาทำกุ้งตัวเล็กอ่ะเวลาเขาทำกุ้งตัวใหญ่แล้วมันแบบข้างนอกเด้งข้างในเป็นเนื้อซอสหวานรสพริกนัวๆน่าจะเป็นพวกแบบเกือบเกือบจะเป็น เอ็ก โอ เพราะมันมีความแบบอูมามิของซอสแต่ผมไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็มีความ หวานเผ็ด
หวานเค็มเผ็ดคือจานนี้ แล้วก็แต่นั่นแหละซอสเขาอะรสชาติไม่ได้จัดมากนะ เนื้อกุ้งอะยังชัดอยู่ในปากอยู่เลยคือเนื้อกุ้งมันเด่นอะชอบพอกินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสั่ง texture กุ้งดีจัง ไม่ได้ texture กุ้งกระจกมากอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าใครที่ยังชอบ texture กุ้งเป็นกุ้งอะวิว่าตัวนี้ได้ แล้วเนื้อกุ้งมันแบบกัดแล้วมันยัง chewy เนาะ
ผมว่ากำลังดี
อืม
มันแบบกุ้งตัวใหญ่มันควรจะเป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็แป้งข้างนอกมันกรอบเบาๆเนี่ย กรอบเด้งอร่อยค่ะ ต่อมาในส่วนของหวานค่ะสั่งมาสองเมนูเพราะเลือกไม่ได้จริงๆ ส่วนตัวก็ชอบพุทราแต่ว่าโอนิแปะกล้วยก็น่ากินมาก ก็ขอกินโอนิก่อนก็ได้ พุทรามันหวานใช่ไหมมา อร่อย
ปกติผมกินแปะก๊วยไม่ค่อยได้เพราะว่าบางร้านเขาเอาไส้ขมออกไม่หมดที่นี่โอเคเอาออกหมดหอมหวานมันเผือกแล้วก็ ถ้าไปโต๊ะจีนร้านไหนแล้วเขายังเสิร์ฟโอนิแปะก๊วยก็โน้ตไว้ <laughs> ว่า เยี่ยมนี่คือดี
ชอบโอนิแปะกวยร้านนี้เพราะว่าหนึ่งหวานกำลังดีไม่หวานเกินไปและสองมีการตัดเค็มที่ข้าวเหนียวแล้วก็หอมแปะกวยชัดเออรู้สึกว่าแค่สาม combination นี้แล้วเสิร์ฟร้อนๆอ่ะก็ชอบแล้วค่ะทุกคนค่ะแล้วซอสข้างนอกเขามาค่อนข้างเยอะทำให้เวลากินแล้วมัน blend รวมกันไปได้ดีไม่แห้งด้วยชอบแล้วข้าวเหนียวเขาไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยมีความแบบไม่ก้อนอ่ะมีความเม็ดๆออกจากกันนิดนึงอร่อยดีตอนแรกพิมถามเขาว่าซอสข้างนอกอ่ะทำไมมีความมันใสๆเขาเลยบอกอ๋อมันแบบผสมแป้งคัสตาร์ดลงไปให้มันได้สีเหลืองนิดนึงแป้งคัสตาร์ดมันจะเป็นผงกระปุกที่แบบป๊าเคยใช้เหมือนกันนะเออเขาจะเอามาเพิ่มสีนิดนึงก็เลยเข้าใจได้ว่าเรียกสิ่งนี้ว่าคัสตาร์ดค่ะต่อมาค่ะวอแปงค่ะให้เขาอธิบายเรื่องวอแปงมาเร็วเมื่อกี้เขาเปิดละเพจลูกคนจีน
คำว่าแป๋งอ่ะมันคือตัวเดียวกับเปี๊ยะตัวเดียวกับปิงตัวเดียวกับโมจิ
อ๋อก็คือแป้งมาจากตัวคันจิที่แปลว่าแป้งก็คือหมายถึงแป้งแล้วก็
อืม อืม แป้งใช่ ส่วนวอก็คือวอกคือกระทะคือขนมที่นาบด้วยกระทะ
สิ่งนี้ คือนี่แหละพุทราจีนทอดชอบมากซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาทอดมาไม่อมน้ำมันเลยทุกคนเห็นเลยว่าแบบแห้ง ความดีงามของพุทราจีนร้านนี้คือไม่หวานเกินไป เป็นหวานอมเปรี้ยว อร่อย
อืม
แล้วไม่อมน้ำมันเลยจริงๆพุทราให้เยอะด้วยให้ดู แต่แป้งข้างนอกเขาจะเป็นแนวแบบหนานิดนึงแบบแนวแป้งนี่แหละแป้งตัวพุทราแต่อย่างที่บอกไปพุทราเขาเด่นจริงทุกคน ถ้าใครเป็นสายขนมพุทราทอดอ่ะให้ได้มาลองกินว่าไส้เขามันแบบเออหวานกำลังดีจริงๆ แล้วก็ให้เยอะ หนึบหนับในตัวไส้อร่อยค่ะ ซึ่งพี่ตอกบอกตรงนี้ว่าหอมมาก ใครเป็นสายพุทราทอดมาลอง และนี่ค่ะก็คืออาหารจีนที่วัตถุดิบดีแล้วก็ราคาดีในสุขุมวิทนะคะทุกคนคะเป็นร้านที่เหมาะกับการมากินกับครอบครัวแล้วกันเพราะว่าบิวมันต้องสั่งหลายเมนูอะแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับบิมบิมว่ากุ้งต้องสั่งอย่างเช่นตัวปอเปี๊ยะกุ้งอร่อยจริงแล้วก็อาหารนึ่งซีอิ๊วเขาอร่อยอะชอบอ่ะอย่างคนนี้แหละคนนี้ชอบอะไร
ปอเปี๊ยะอ่าร้านนี้เขาดูแบบคุณหญิงคุณนายนะเหมาะกับคุณนะ แบบคุณหญิงคุณนายอ่ะแบบเออความครอบครัวแนวผู้ใหญ่นะเหมาะกับพวกเราครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าหลังจากพวกเราออกเนาะก็จะมีแบบแก๊งทุกลูกที่พาพ่อแม่มากินข้าวเยอะมากก็ตอนนั้นใครกำลังมองหาร้านอาหารจีนที่ราคาโอเควัตถุดิบดีในย่านสุขุมวิทก็ฝากเขาไว้ด้วยค่ะทุกคนจีนมาแล้วค่ะก็วันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะคนขอเมาท์นอกเรื่องอาหารได้ปะคุณทศเทปนี้เขาพูดจาเหมือนแอดโฆษณาไหมแบบน้ำหอมของน้ำปลานั้นขึ้นมีความแบบ
ผมกำลังจะ turn ตัวเองไปเป็นพี่คุณกินปลาแล้วก็ Ford Ranger เฮ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้
โอ้ยน้องฉันชอบ
<laughs>